เดี๋ยวให้ดูต้นมะม่วง ต้นนี้รอยที่พ่อ พ่อส่งเม็ดนะคะ พ่อส่งมะม่วงมาจากบุรีรัมย์ อกล่องทองเป็นต้นจากหน้าบ้านเลย นี่คือพันธุ์ของ พันธุ์ของมะม่วง ต้นใหญ่แล้ว แป๊บเดียว ไวมาก ต้นใหญ่เลย เฮียการปลูกมะม่วงเอาไว้อยู่สามต้นใหญ่ๆเลยนะ อยู่หน้าไร่นะคะ หนึ่งต้น นี่ หนึ่งต้นนี้นะ อันนี้ต้นที่สอง ไม่เล็กนะคะ ต้นใหญ่เลย เดี๋ยวให้เฮียการมายืมได้ ยืนได้ว่าสูงขึ้นไปเยอะมาก ต้นที่สอง อันนี้ต้นที่สาม เมื่อกี้ไปทำอะไร
ทำโคน
ค้ำกล้วย
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาลูกมันแก่แล้วเดี๋ยวมันจะหัก อันนี้ก็
อืม
โดนฝนแล้วก็แตกยอดเลย
ใช่ อันนี้ต้นอะไรมามีจำชื่อต้นไม่ได้
ต้นจิก
ต้นจิกใช่ไหม
เป็นจิกน้ำ
อ่ะเฮียการดูอ่ะ โอ้โห ต้นใหญ่มากเลยนะนี่
อันนี้กำลังแตกยอด
จากเม็ดพันธุ์ที่พ่อส่งมะม่วงมาให้เราเนาะ แล้วเราก็เพาะใส่กระถางกันเอง
ใช่ เพาะเอง
อ่ะ ป๊าไปยืนอยู่ต้นกลางสิ
จริงๆ จริงๆแล้วอะเรามีอยู่ห้าต้น
อ่ะ ป๊าไปยืนต้นกลางดีว่าสูงขนาดไหนแล้ว
อันนี้
<chuckles> ดูดิ
อันนี้คือ อันนี้คือไอ้นี่เดิมนะ
อืม
ขนาดเดิมที่ที่ก่อนหน้านี้ที่ปลูกไว้ แต่พวกนี้เป็นกิ่งใหม่ จริงๆ ถ้าเราอยากให้น้องเตี้ยไม่อยากให้น้องสูงมาก เราต้องตัดยอด
อืม
และให้น้องแตกข้างล่างแขนงขึ้นมาใหม่
อือฮึ
ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยวหลังจากเนี้ยจะตัดแล้วก็ป้ายยาไว้เพื่อที่จะไม่ให้สูง ถ้าไม่งั้นมะม่วงอ่ะจะสูงอย่างเดียวแล้วลูกมันจะออกยาก
อือฮึ
เพราะว่ามันงามอย่างเดียว อันนั้นก็ปีบทองแม่มันตายแต่ว่าดอกมันร่วงแล้วมันงอก
ถามจริง
ใช่
ไหนขอดูหน่อย อ๋อ มามีจำได้แล้ว แล้วมันงอกที่เดิมไหมเฮีย
ไม่ หลุมแม่มันอยู่นู่น
เออ มัน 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 มันจับรากเองอะไรเองเหรอ
แต่ว่า แต่ว่าก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้มันืมันต้นเล็กกว่านี้
อ ม
แต่ว่ารดน้ำเลี้ยงมันไว้
อือฮึ
ให้มันออกมา ดอกมันจะเป็นสีออกสีแสดเหมือนดอกจาน
อืม ปีบทอง
อันนี้ก็
เออ เออ ดี ไม่ต้องเอาเขาทิ้งนะ เอาเขาไว้นะป๊านะ
ฝั่งนี้ก็อาจเดี๋ยวจะต้อง
เดี๋ยวรื้อ
รื้อแล้วก็อาจจะทำโรงรถ
รื้อเดี๋ยวเดี๋ยวทำโรงจอดรถ ใช่ ตรงนี้ทำโรงจอดรถใหม่ดีกว่า ค่อยๆ ไอ้นั่นไป รื้อแหละ ต้องรื้อ เพราะว่า
เพราะว่าอาจจะต้องรื้อแล้วก็
อันนี้ตอนแรกๆทำเป็นซุ้มอัญชันเนาะเฮียเนาะ
นี่ มันจะสูงประมาณนี้
ซุ้มอัญชันสวย
นี่ตอนนี้ก็มีอัญชันมาเลื้อยอยู่
อืม อันนี้ซุ้มองุ่น แต่ว่าลองทดลองปลูกกันแล้ว
มันมันมันต้อง
มัน ไม่ประสบความสำเร็จ
จริงๆลักษณะพื้นดินเนี่ยมันได้ แต่ว่าเราต้องคุมโดม
อืมอืม
ต้องมีโรงเรือนเขาใช้คำว่าโรงเรือน
อืม อือฮึ เราก็ลองผิดลองถูกกันเนาะ ลองผิดลองถูกกันนะคะ
เออมันอยู่ในคุ้ม
ตอนแรก ๆ เนี่ยเอาองุ่นมาปลูกเนี่ยลงทุนหมดไปเยอะเลย ก็ลองทำกันแรก ๆ แต่ก็มัน นะ
ไม่มันสู้มันสู้แมลงไม่ไหว
อืม แมลง
แมลงมันเยอะ
มา พอใบกำลังแบบจะขึ้นสวย ๆ ก็โดนแมลงเนาะเฮียเนาะ ก็เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวซุ้มตรงเนี้ยค่ะ โครงเขายังสวยอยู่แหละ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะใส่อะไรไป เพราะว่าซุ้มเขาแข็งแรง อันเนี้ยสวยแล้วก็ซุ้มแข็งแรง เนี่ยดอกช็อกโกแลตหอม อื้อฮือ ดอกคือแบบสุดยอดมาก
ไม่รู้ว่า
คอยดูนะช่วงที่มันออกดอก
ไม่รู้ว่าชื่อ
ป๊าป๊าหาอะไรมาค้ำเอาไว้หน่อยไหม หรือว่ายังไง เพราะว่าอันนี้มันใหญ่มากเลย นี่จะบอกว่าพุ่มพุ่มมันไม่ได้เล็กนะนี่
ไม่เดี๋ยวค่อยให้
พุ่มมันใหญ่มากเลย
อันนี้ก็ อันนี้ก็จะรอดเลยไม่รอดเลย แต่ก็ใบพอเจอฝนก็แทงใบใหม่
อือฮึ
ช่วงหน้าฝนนะมันส่วนใหญ่มันจะไอ้นี่อยู่แล้ว
ไป
ไป โกดิโก
Let's go ลุยงานกันต่อ